สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการวิเคราะห์ตัวเองนะครับผมโดยใช้ระบบ SWOT ครับ อ่า SWOT ก็จะมีตัวย่อเป็น S W O T นะครับผม ตัว S มาจาก strength ครับผม จุดเด่นหรือจุดแข็งของตัวเองนะครับผม ที่มาจากปัจจัยภายในนะครับ แล้วก็ W ครับ weakness ครับผม ก็คือจุดด้อยหรือจุดอ่อนข้อเสียจากภายในของเราครับ แล้วก็ตัว O นะครับผม มาจาก opportunity ครับผม ก็คือมันสามารถเกิดจากปัจจัยภายนอกที่เราไม่สามารถควบคุมได้ครับ แล้วก็ตัว T ครับ threat เกิดจากปัจจัยภายนอกครับ ที่เป็นอุปสรรค คืออุปสรรคต่างๆที่เข้ามา มาถึงหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น SWOT ของผมเองนะครับ ก็จุดแข็งนะครับ ผมมีความสามารถด้านกีฬาครับ มีความอดทน แล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ดีครับผม ส่วนจุดอ่อนของผมนะ มีไม่กล้าแสดงออก แล้วก็ทบทวนการเรียนไม่ทัน เพราะต้องซ้อมกีฬาครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ ตัดสินใจช้า ส่วนโอกาสของผมนะครับ ช่วงนี้ก็มีโควิดก็ไม่สามารถทำการซ้อมได้ ผมก็สามารถทบทวนวิชาเรียนเพิ่มได้มากขึ้นครับผม แล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาเป็นนักกีฬาทุนของมหาลัยครับ ส่วนด้านอุปสรรคนะครับ ของผมก็จะเป็นอันดับแรกเลยก็มีอาการบาดเจ็บครับผม ที่ส่งผลมาตลอดครับ แล้วก็สุดท้ายการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ ท้ายนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปของผมครับ ขอบคุณครับ